ผักหวานทุ่งมะขาม
เราไม่รู้ว่าเป็นผักหวาน
อ่อนอยู่แล้วก็ไว้ขาย
นี่นะ รสชาติเหมือนกันไหม แต่ตัวนู้นตัวนี้ยังไม่ยังไม่เคย
เรียกผักหวานอะไรนะลุง
ซื้อพันธุ์มา
หวานทุ่งมะขาม
ผักหวานทุ่งมะขาม
ตัวนี้ซื้อพันธุ์มา
อันนี้อันนี้ก็หวานเขา ใบยาวเหมือนกันแต่ใบหนากว่ากัน อันนี้ มันสมบูรณ์จริงใบมันดำ
ผักหวานเขา
หวานเขาอยู่ทางไปทาง ทำแนบทำอับอะไร
เออเราเดินเจอ เดี๋ยวนี้เราเดินเจอในป่าลาดตระเวนเจอในป่า ว่ามันอยู่ชอบอยู่บนเขาเนาะ เราไม่รู้ว่าเป็นผักหวาน เออ ไม่ขมไม่อะไรเลยเนี่ย
สะเดาจืด
อืม ตัวนี้พี่
อืม
ตัวนู้นนะ
นั่นเขาของ
เราเหมือนกัน
เขาของ โอ้ย
สะเดาจืด อืม
เก็บ ทีแรกก็ได้สองลัง มาทีหลังก็ได้น้อยลงน้อยลงคือคือที่มันรัดทีหลังเนี่ยก็เก็บทยอยไปเรื่อยพอหมดชุดนี้มันมันจะรัด ทยอยออกมาเรื่อยๆคืออันไหน พอเก็บก่อนมันจะสุดยอดแล้วก็เก็บก่อน อันไหนมันยังอ่อนอยู่แล้วก็ไว้ขาย ด้านหน้าด้านหลังไปเรื่อยๆ เก็บ เก็บขายได้ไปทั้งปีครับ ถ้าเราตัดแต่งไปเรื่อยๆต้นมันจะโทรม พอเก็บ ช่วงระยะหนึ่งสามเดือนสี่เดือนแล้วก็ปล่อย ถ้าปล่อยแล้วมันจะใบมันจะดกมันจะเป็นพุ่ม พอถึงเดือนพฤศจิกาหรือก่อนเดือนพฤศจิกาแต่งกิ่งใหม่ แล้วก็หว่านปุ๋ยรดน้ำ ขายงานปีใหม่กำละยี่สิบบาทกิโลหนึ่งสองร้อย
ตัวนี้ต้นเท่าไหร่อายุเท่าไหร่แล้วต้นนี้
ตอนนี้สมัยเป็นป่าอะไรไหมพอโค่นแล้วมันรัดขึ้นมาใหม่
ราวกี่ปีแล้วครับ
ก็กี่ปีก็ไม่รู้ก่อนเขมรแตก
เออ
ก่อนเขมรแตกห้าร้อยแตก
และ แล้วและที่เราแต่งข้างบนแต่งเป็นยอดเหมือนกับเหมือนกับ เหมือนกับค่ายเลย ข้างบนนั่งเก็บแบบแบบสบายเลย ให้ผู้ชมดูข้างบน
แกเนี่ยก็ขึ้นดูขึ้นดูมัน
อืม
ปากออกนี้แล้วมันก็จะแทงให้ดู
สะพรั่งเลยยอดสะพรั่ง
มันจะแทง
เออไปชูออกสะพรั่งเลยนั่งเก็บ สบายสบาย
เย็นเก็บเอา
ซูมดูใกล้ๆ ขยับไปดูอีกต้น ต้นทางโน้นลุงขยับไปดูอีกต้นนี้
เก็บตัวนั่นแหละแต่ตอนนี้คือเป็นยอดต อันนี้ ต้องตอน ถ้าตอนได้ใบขน รากไม่ออก
เออ
ต้องตอนกิ่งแก่เราก็กิ่งแก่ขึ้นไป อย่างเงี้ยครับ นี่ตอนตอนหลายร้อยกิ่ง ต้นนี้ต้นผู้ อันนี้ต้นเมีย
ต้นตัวเมียเรารู้ยังไงต้นตัวผู้ตัวเมียเราดูยังไง
ต้นเมียเนี่ยออกดอก
ว่าจะออกดอก
ติดลูก
ออกดอกหน้าไหนครับออกดอก
ต้น ออกดอกเหมือนเหมือนมะไฟ
เออเหมือนมาไฟ
ออกตามกิ่ง ออกตามกิ่งแล้วก็ลูกก็ห้อยเหมือนมะไฟไม่มีผิด
ออกดอกตัวผู้ตัวเมีย
ไอ้ไอ้ต้นผู้นี่มีดอกแต่ไม่มีลูก
อ๋อ มีดอกแต่ไม่มีลูกไม่มีลูก
เนี่ยใบจะผิดกันใบดำผิดกันอันนี้ ใบจะออก ใบดำเข้มอันนี้ใบดำเข้มและใบใหญ่กว่า ใบใหญ่กว่า
ใบอวบ
ใบเอือบใบใหญ่
ว่าง
อย่างเงี้ย ใบใหญ่ใบเอือบ
เราบำรุงรักษา วิธีบำรุงรักษาให้ปุ๋ยให้น้ำแบบไหนง่าย
วิธีรักษาก็ หว่านปุ๋ย แล้วก็รดน้ำแต่รากอยู่ไกลนะ รากรากไปไกลจริงๆมันได้กับนั่นตลาดกันนั่นน่ะ
รากไป โอ้รากไปฝั่งโน้น
ครับแล้วก็ไอ้นั่นน่ะ ตรงนั้นก็มีน่ะเจ็ดต้นน่ะรากเดียว
อืมรากจากนี่รากจากจากตัวนี้ไป
เยอะ จากต้นนี้นะจากต้นนี้โอ้รากไกลๆแต่ดูที่มันขยายไปถึงนู้น คือ อันนี้ต้นผู้ และอันนี้ต้นเมีย แล้วก็ ต้นเนี้ย คือคือคือมันรากขาดตรงไหนมันงอกตรงนั้นดูรู้เลยว่า ต้นนี้ มันงอกขึ้นมาต้นไหนดูรู้เลยใบติดกันเยอะ
อืม
อันนี้อันนี้พันธุ์ใบเล็ก
ตามไปใกล้
ใบเล็กมันเล็กจริงๆยอดจากต้นที่เหรอ จะยังอะไรอยู่ยอดต่อ ธรรมดาใบไม่หมด นั่นแหละมันก็งอกเป็นแถวไป
อันนี้พันธุ์ใบเล็ก
นี่นี่นี่
นี่เป็นตัวเมีย
นี่นี่เฉพาะต้นนี้พันธุ์ใบเล็ก
พันใบเล็ก
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ยอดสะพรั่งโอ้ยอดสะพรั่งเลยเนาะยอด
อ๋อ
ใบเล็ก
ยอดเต็มสะพรั่งเลย
เป็นยอดของใบเล็ก
เราคิดยังไงที่เราอนุรักษ์ในจุดนี้ไว้
คือที่ตรงนี้มันไม่ได้ไถ ธรรมดาไม่ได้ไถมันจะเลย แต่ว่าที่ธรรมดามีทั่วไร มี
พาลูกหลานมา
ห้าต้นหกต้นต่อไร่
บรรยายความรู้สึกเลยครับหันมา
นะ
เสียตามให้แกบรรยายความรู้สึก
ความรู้สึก
อืมตอนเอ่อตอนตอนที่มาใหม่ๆไม่มีอะไรเลย
ครับไม่ไม่มีอะไรเลย
ไม่มีต้นไม้มีอะไรเลยมากับวันนี้
อย่าผืนหมอนใบ
เออ
มาซื้อที่ตรงนี้ก็ แปดร้อย
สมัยก่อนแปดร้อย
ที่ที่เหลือที่สองไร่
ที่มีทุกอย่างข้างในมีทุกอย่างถ้าเข้าไปดูมีทุกอย่างเหมือนห้างสรรพสินค้าดีๆนี่เอง
มีทุกอย่าง
แล้วก็อันนี้คุณงอกตามหลัก
ชี้ให้ดูเลยครับชี้ให้ดูเลย
งอกงอกตามหลัก
มีอะไรบ้างมีหมดทุกอย่างไม่ว่าจะสมุนไพรมีไม่ใช่
หลักไปไกลนะเนี่ย
ผลไม้
อันนี้ต้นเนี้ย ต้นเนี้ย อันนี้ต้น
ตัวนี้ต้นโอ้ต้นใบใหญ่เนาะ
แต่ใหญ่ต้นนั่นแหละต้นต้นนั่น แต่ต้นใบเล็กขนาดต้นนั่นแหละ
บอกวิธีสวมวิธีสวมไอ้ถ้วยสวมกันอะไรที่ว่าไอ้ตัวนี้นี่สวม
อันนี้อันนี้ทำอะไรลุงนี่
ฮะ
นี่
ไอ้สวม
อันนี้ก็เดี๋ยวยอดให้มันโตแบบเนี้ยเนี่ยเนี่ยแบบนี้ มันมีส่วนโตและมีส่วนยืด
มีส่วนโตและส่วนยืด
มีส่วนยืดอันนี้อันนี้ธรรมดากับโตขนาดนี้จะสูงกับต้นนี้นะ
อืม
มันจะเก็บขายไปหลายชุดแล้ว
ตัวข้างหลังนี่เป็นไอ้น้ำหมักชีวภาพหรืออะไรครับเนี่ย
สาวสาวน้ำไม่ยืดเลย
เอาไว้ป้องกันหน้าแล้ง
นั่นแหละต้นใบเล็ก ใบเล็กจริงๆดูหลัก
เดี๋ยวเราไปเปิดดูเปิดดูตัวที่เก็บ
ตอนนี้
ที่จะไปขายวันนี้ด้วย ที่จะไปขายวันนี้เก็บ
ได้กินกันเยอะ
ผลไม้เออ
เนี่ย ใบแบบนี้
มีทุกที่ ผักหวานมีทุกที่
อื ม
ในบริเวณนี้ ลงผักหวาน ไอ้ที่ตัวนี้ ดูครับเนี่ยสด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 
อ๋อสดสดผักหวานสดสด
สดสดจากสวนพร้อม
พร้อม
ปล่อยไปตลาด
เก็บได้ทุกวันมีเงินทุกวัน
ภัตตาคาร ภัตตาคาร
อืม
ไปเลย
ไอ้ คือหาร ตำบลข้องใหญ่ปากปลาวิไลหมู่หา อำเภอโป่งยอด ทีนี้อันนี้ต้นผู้อันนี้เก็บไปหลายหลายเที่ยวแล้ว ทีนี้ว่า คืออะไรพอมันจะสูดยอดก่อนเก็บขายก่อนอะไรมันอ่อนเราก็เอาไว้นัดหน้าด้านหลังคือที่จะไปสองนัดคือไป วันจันทร์กับวันพุธ
แล้วครั้งหนึ่งลุงได้เยอะไหมตัง
ก็รถบางทีมันเดียวก็ บางทีก็ข้ามสองพัน
โอ้
พันกว่า
อือ
อันนี้มันวันหนึ่ง
รอบละสองพันก็มีพันกว่าก็มี
พันหนึ่งพันกว่ากัน
เออ
ขายตลาด แล้วขายของมีเทคนิคเลยถ้าต้องตั้ง แต่หลังมันนอนไม่ได้นะแต่ว่ามันลบกันอย่างนี้ ฮะ
อ๋อ
อ๋อ ตั้งใช่ไหมลุง
โอ้ โอ้ย จะทำยังไงนะ
มีมีเทคนิคการตั้ง
โอ้ยมีเทคนิค
ตั้งตั้งขายอีก
แล้ว หลังนี่ สั่งรองกระดาษให้รอบพรมน้ำให้เปียกแล้ว
อ๋อมันจะชื้น
วางกระดาษ ให้ให้รอบแล้วก็เอากระดาษปูพื้นแต่หลังก่อนวางนี่เราก็ เอา กระดาษปูพอกระดาษปูปุ๊บรวมน้ำตั้ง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 พอตั้งแล้วเอาถุงปุ๋ยพลาสติกอะไรนี่เนี่ยคลุม พรุ่งนี้เช้า
มันเป็นยังไงมันจะพรั่งเลย
สวย มัน มันข้างกระบาดมัน
สด
มันจะมันมันมันงามงามจริงๆยอดมันโด่งมันแข็งแต่ก็เก็บใหม่ๆเลย
เออ เออ
สวยจริงๆ ไปขายแข่งกันกับผักหวานป่าเนี่ย เขาลงหมดก่อน
ขาดเลยกินขาด
ของเขาไม่เขียวอันนี้มันจะ พออบแล้วจะเป็นสีอ่อนๆ
โอ้ตัวนี้เราตัดไหมนี่
อาเซ
นะ
ตัวนี้เราตัดตัดเก็บเลยไหม
อ๋อ
นี่
อันนั้นเด็ดเอา
ใช้มือใช้มือใช้มือหรือใช้ใช้กรรไกรตัด
ใช้มือเด็ด มือเด็ดมือเด็ดเอา
มือเด็ด
วันนี้มันตามจะเก็บออกรัง ที่เก็บมาแล้วนะ
ที่เก็บมานะ
อืม วันนี้ กระโถกมันเอาไปหมดแล้วเหลือแต่เขาเรียกอะไร มันมันรัดทีหลัง
ด้านหลัง
รัดทีหลัง พวกนี้พวกนี้รัดก่อน เก็บเป็นตัวก่อน
ดูเลยตัวนั้นกำลังสะพรั่งนี่ขนาดไหนเดือนอีกกี่วันเนี่ย ฝั่งโน้นอ่ะ
นั้น นั้น ได้ไม่เรียน รัดเร็วนะ
รัดเร็วเหรอ
เห็นจะเก็บ ไอ้ เนี่ยตัวนี้ก็สวยราคาที่สุด เฮ้ย
ลากมันไปขนาดนั้น
นี่รากของมันเลยลุง
ครับ
รากมัน
หลักหลักคนนั้นแหละ
อะไรตัวใหญ่
โอ้
หลักต้นผู้ มีเจ็ดต้นเอาแต่ทำเป็นแบบอะไร ได้หลักต้นเห็นเป็นดูมัน
ดึงไว้ให้มันโค้งให้มันงอนะ
ดึงให้มันฟางออก
เออ
อืมอืม ภูมิปัญญาของชาวบ้านปลูกผักหวาน
อีกแค่สี่ห้าปีก็แขน แขนได้ที่เสือด้านภาพภาพภาพ
พลาด
มีกวานต้นกวาน กวานรอบ กวานต้นใบ ต้นแค่นี้นะนี่
อันนี้ก็ รากด้วยต้นมันลุง
ว่า
ราก
ใบมันแดงมันไม่ใบ
<laughs> ต้นนี้สมัยมาแรกๆนะ
นั่นแหละ นั่นแหละครับปลูก
คู่กันเลยหรือเจอคู่กันเลยนะ ช้างเจอคู่กันเลยไหมช้างป่าใหม่ๆ ตอนมาใหม่ๆ
อ๋อ มันเหรอต้นเดียว
ต้นเดียว
พอโค่นแล้วมันมันรับ เป็นสองต้น
โอ้ เราก็ ม้วนได้เลยทีนี้
ตรงนี้มัน
เลย
มัน เอ่อที่มันไหล แล้วก็นั่นก็ลากตรงนี้ ไปถึง
ตัดตัดตัดหน้าไหนนี่ แต่งจริง นี่มันแต่ง
อันนี้อันนี้ก็ลาก มีลากตรงนี้
นี่ก็ลากเหมือนกัน
ลาก นี่ก็ลาก ลากตรงนี้ ลากไปที่ได้ไหม นี่ ได้ ลากถึงว่า
ไม่แข็งแรง
ถึงว่า ถึงว่า
ไม่ค่อยแข็งแรง ลำไยลำไยอะไรนะเมื่อกี้
อ่า
เวียดนาม
นี่นะ
ลำไยปิงปอง
มันได้เพียงฟองเวียดนามต้นห้าไร่ พอมาพักที่สี่ ไร่ไม่โซน เหมาะสำหรับปลูกหน้าบ้าน กิ่งไม่หักกิ่งเหนียวตาญาติเลย
ลำไยปิง ปิง ลำไยปิงปองนี่นะ
เออไม่สีกไม่หัก กิ่งเหนียว
ตอนได้ไม่ตอนให้สัก ต้นสองต้น
ได้
น่าจะได้
จนตอน
ตอนหน้าไหน
ตอนเป็นถกหลากมันมันออกก็มันห้าวอยู่หลากมันห้าวอยู่เจอฝนอยู่
เออ
ออกหลาก
เดี๋ยวผมจะไปปลูกอยู่ข้างบ้านดู ดูไป
โอ้เป็นแบบว่า
ลูกหลาน
เหมาะที่สุดเลย ทำปลูก
อันนี้ขนาดอันนี้ขนาดไม่ได้ราดสารราดอะไรธรรมชาตินะ
มีอะไรแล้วมันก็ออกของมัน อย่างนี้ พอทั้งปีก็ออกแล้ว
อ๋
อ่า
อันนี้พันธุ์ปิงปองนี่
อ
โอ้ยดก ดกจริงๆแต่อันนี้นกกินไปเกือบหมดแล้วนี่ พอพอพอเริ่มหวานแฉลมแฉลม ยังไม่โตดี เนี่ย
หอม รสชาติหอม
นกกินแล้ว โอ้ยนกกินจริงๆเนื้อจะออกเหลือง
ลูกจะหวาน
หวาน
หวานและหอม
เวลาเออมีปีนั้นสุกเต็มต้นแล้วก็เข้าใกล้ต้นไม่ได้เหม็นคาว
เนอะ
เหม็นคาวนะ
แต่ผมว่ามันอร่อยนะเนี่ยมันหอมหวาน
อืม
รสชาติมัน
อ่ะกิ่งบนบนน่ะนกกินหมดเหลือแต่กิ่งล่าง
ลูกรสชาติมัน มันหวาน ลูกจะ บรรยายลูก
ลูกเว้ย ข้าวปิงปอง ปิงปองขนาดไหน
ทำไมมันลายลายจุดสีแดงเหมือนกับ
สีแดงนั้นถูกแดด
อมมันนะ ลายอม
ถูกแดดเนี่ย ถูกแดด ถูกแดดแล้วออกแดง
รสชาตินะ รสชาติจะหอม
ต้นใหญ่เนาะ ผมก็เห็นต้นเล็ก
จริงใหญ่นะ
จะหอม หอมอมหวานยังไงไม่รู้
ขนาด
รสชาติเออ
ๆอืม
ขนาดไอ้เม็ดยังเหลืองอย่างนั้นเนี่ยเม็ดใบดันเม็ดดันมันก็โต ในพื้นที่เลย ตอนตอนก็ดี ตอนไปปลูกต้นต้น